เจริญในธรรม <coughs> ท่านผู้สนใจในธรรมทั้งหลาย วันนี้ ก็เป็นอีกวันหนึ่ง ที่เป็น ปกิณกธรรม ธรรมที่ <coughs> เราท่านทั้งหลายคุ้นเคย และก็ได้ยินได้ฟัง บ่อย เกี่ยวกับ <coughs> วันวิสาขบูชา ที่ผ่านมา เทศกาลวัดวาต่างๆต่างก็จัดงาน ประกอบพิธีกรรม ศาสนพิธี แล้วก็ บาง ที่ ก็จะจัด ฟัง เทศน์ฟังธรรมปฏิบัติธรรมกัน ตาม ความพร้อม ตามความเข้าใจ แล้วก็ตะสืบๆกันมา เพราะนั้นวันวิสาขบูชานั้น จึงเป็นวันที่ มี คุณค่าทางจิตวิญญาณ ของ บัณฑิตและนักคิดทั่วไป นั้นวันวิสาขา จึงเป็นวันคุ้มครองโลก วันคุ้มครองโลกก็คือ <coughs> ถ้าหากว่าโลกนี้ เข้าใจ หรือผู้นำประเทศ ผู้มีบทบาท ในชนชั้นปกครอง ได้ศึกษา วันวิสาขบูชา ก็จะมีประโยชน์ กับการบริหารการจัดการ จากการ <coughs> นำพา สิ่งที่มีคุณค่าทางด้านจิตใจ ไปสู่ <coughs> ความเป็นอยู่ ความรู้สึกนึกคิดต่างๆ ทำไมจึง เลือกเอาวันวิสาขาเป็นวันคุ้มครองโลก ก็เพราะว่า <coughs> โดยพื้นฐานปัญหา ของชีวิต ในการเป็นอยู่ของชีวิต ปัญหาทั้งหลายทั้ง ปวงทั้งมวล ในโลกนี้ ก็เกิดมาจากแนวคิด เขาเรียกว่า <coughs> ความคิด ความคิด แต่ละแนวคิด แต่ละเป้าหมาย มันก็จะ <coughs> มีที่สุดของมัน <coughs> คือทำตามแนวคิดนั้น <coughs> ที่สุดคืออะไร <coughs> เหมือนแนวคิดที่เราต้องการบ้านแบบนี้ ก็ต้องเขียนแบบแบบนี้ <coughs> แล้วก็ทำตามแบบนี้ ผลสำเร็จก็ได้ออกมาแบบนี้ นี่คือเขาเรียกว่า แนวทาง เพราะนั้นมนุษย์เนี่ย ทั้งหลาย ต้องการ ลึกๆ หนึ่งต้องการความสุข ต้องการความสบาย ต้องการ เกียรติยศ ชื่อเสียง หน้าตา นี่เป็นความรู้สึกพื้นฐานของสัตว์ทั้งหลาย กินสุขดื่มเสพ นั้นเป็นปัจจัย ที่สัตว์และมนุษย์ทั้งหลายมี เพราะนั้น <coughs> พระบรมศาสดา องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นนักคิด นักปรัชญา เป็น นักวิชาการ เป็นอะไรหลายๆอย่าง ที่ สามารถจอยแล้วก็ลงตัวรีแลกซ์ ได้ หลายๆมิติ เพราะ เรา ลองมาศึกษา ประวัติ ของพระองค์โดยย่อ คือพระองค์นั้น <coughs> เกิดอยู่ในตระกูล กษัตริย์ ถูกปฏิบัติ ด้วยความเอาอกเอาใจ จน เจริญ พระชนมาได้16 ชันษา พระราชบิดาไปสู่ขอ พระชายามาให้ แล้วก็ใช้คอชีวิตของ ครอบครัวหรือ อยู่ใน การเป็นอยู่ของชีวิตคู่ จนอายุ29พรรษา29ชันษา แล้วก็ <coughs> ทรงออกผนวด ได้6ปี ก็ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณและประกาศ สัจธรรมอยู่45ปี การประกาศ สัจธรรมอยู่45ปี ทำให้เรื่องราวประวัติต่างๆของบุคคลและมหาชนต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตพระองค์ ไม่ว่าจะโดยตรงและโดยอ้อม ก็ไม่ใช่น้อย แม้อายุ การเวลาจะเนิ่นนานผ่านไป 2,000 กว่าปี <coughs> ปรัชญาแนวคิดของพระองค์ ก็ยัง หลายๆนักคิด ได้เอาไปศึกษาปฏิบัติตามแล้วก็ รู้เห็นตาม ก็มีไม่ใช่น้อย เริ่มตั้งแต่อัญญาโกณฑัญญะ วัปปะภัทยมหานามะอัสสชิ แล้วก็ พระอัครสาวกทั้งหลาย อัครสาวิกาทั้งหลาย ก็ไม่ใช่น้อย สืบทอดมาถึงยุคปัจจุบัน เพราะนั้นแนวคิดที่พระองค์ คิด แล้วก็ได้ค้นคว้าและได้ตรัสรู้แล้วก็ได้เอามาเผยแพร่นั้น มันเป็นประโยชน์ เป็นประโยชน์กับมหาชน หรือเป็นประโยชน์กับปัจเจกชน เพราะพระองค์เริ่มต้น จาก อยู่สภาพแวดล้อม ที่อุดมสมบูรณ์ครับครั่ง ด้วย การ เขาเรียกว่า แรงปรารถนาของมนุษย์ชาตินะคือมียศมีอำนาจ มีผู้ปฏิบัติสะดวกสบายครบครัน เรียกว่าถือว่าระดับพรีเมียมระดับ แต่พระองค์กลับ หันหลังให้เส้นทางนั้น เดินออกจากวัง มาสู่โคนไม้ ที่จะแสนทุรกันดาร ไม่มีคนปฏิบัติ ไม่มีคนคอยประคบประงม ไม่มีคนคอยเอาใจ พระองค์ก็จึงหวนเข้ามาสู่ปัจจตังคือมาสู่จิตสู่ใจของพระองค์ ค้นคว้าแนวคิดต่างๆ จนสามารถตรัสรู้ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณได้สำเร็จ พอพระองค์สำเร็จแล้วพระองค์ก็ ประกาศเส้นทางนั้น แล้วก็ดำเนินชีวิตอยู่ในเส้นทางนั้น จน สิ้นพระชนม์ เพราะฉะนั้นเส้นทางธุรกันดารที่พระองค์ ออกจากความ อุดมสมบูรณ์บริบูรณ์ มาสู่ทางธุรกันดาร แต่พระองค์กลับเจอ สิ่งที่อัศจรรย์ ของชีวิต แล้วก็ได้ตรัสรู้ได้ทำงานเผยแพร่ จนผู้ที่เห็นผลประโยชน์เห็นประโยชน์ที่สิ่งที่พระองค์ตรัสรู้นั้น ได้ให้วันวิสาขานั้นเป็นวันคุ้มครองโลก หัวใจของท่านก็คือ ท่านอยู่อย่างผู้รู้ อยู่อย่างให้อภัย อยู่ อย่างเสียสละ มีใจ เสียสละ ไม่เห็นแก่ตัว แม้ตัวเองจะป่วย มีคนมีปัญหามีพระ หรือใครต้องการจะถามปัญหาใดๆ ในวาระสุดท้ายของชีวิตก็ยัง พยุงวรกาย ที่ป่วยที่ชราภาพ นะ ขึ้นมาแสดงธรรม ให้ภิกษุทั้งหลาย ผู้ที่มีปัญหา ได้เข้าใจ เมื่อภิกษุทั้งหลาย ได้ประโยชน์ ได้ปฏิบัติตามได้เห็นผล เพราะนั้นพระองค์ เป็น มหาจักรพรรดิ ทางด้านจิตวิญญาณยิ่งใหญ่ เหนือกิเลสตัณหา เหนือคำสรรเสริญ เหนือโลกธรรมทั้งแปด และเป็นอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ นี่เอง เราท่านทั้งหลาย ผู้เคารพก็ดีศรัทธาก็ดีผู้ปรารถนา ที่จะเดินตามรอยยุคลบาทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ให้เราได้โอปนยิกธรรมการเป็นอยู่ของเรา การดำเนินชีวิตของเราแนวคิดของเรา เป็นไปตามรอยยุคลบาทหรือไม่ แล้วก็ ปฏิบัติวิชาคือความรู้จรณะคือตัวปฏิบัติ สัมปันโนคือผล วิชาจรณะสัมปันโนเนี่ยผล จากการประพฤติปฏิบัติตาม เรา น้อมมาดูสิว่า เราสามารถ มีคุณพิเศษ ที่จะไม่ทุกข์ได้ไหม ไม่ทุกข์กับอดีต ที่ผ่านมา ไม่ทุกข์กับอนาคต ที่ยังไม่มา ไม่ทุกข์กับปัจจุบัน ที่เป็นอยู่ เรียกว่าเป็นผู้ชนะสามโลกธาตุ สามโลกธาตุก็คือ โลกของอดีต โลกของอนาคตและก็โลกของปัจจุบัน ก็คือ เป็นโลก ที่ ครอบงำจิตใจเรา ที่เราได้ยินว่าอตีตา ธัมมาอตีตาลัมมนาธัมมาก็คือ เรื่องอดีตที่ผ่านมา กับอารมณ์ที่จมปักอยู่ในอดีต อันนี้ก็คือสิ่งที่ผ่านมา เราท่านทั้งหลาย ถูกอดีตนี้ครอบงำแล้วก็ฝังไว้ ไม่ว่าเราจะอยู่ในอดีตที่ดี อดีตที่ไม่ดีหรืออดีตอย่างไรก็ตามมันผ่านมาแล้ว มันก็เป็น สิ่งที่เรา ควรจดจำ แต่ไม่ควรให้มันมาจองจำเรา เราจึงต้องมีสติมีปัญญา น้อมจิตน้อมใจของเราให้ศึกษารีแลกซ์อดีตให้ลงตัวแล้วก็ รู้ความจริง ที่เกิดขึ้นรู้แล้วก็วาง จิตก็จะ ถ้าเราวางได้ มันก็จะมีความเป็นอิสระจากอดีต ทีนี้ อนาคตา ธัมมาอนาคตา ลัมมนาธัมมาก็คือ อนาคตก็คือความเพ้อฝัน หรือเวอร์ชั่น ความต้องการอย่างนั้นอย่างนี้ออกแบบแบรนด์ไว้ หลายโครงการก็สำเร็จ หลายโครงการก็ล้มเหลว จะเป็น ความปรุงแต่งของจิตใจอย่างไรก็ตาม มันก็เป็นสิ่งที่เรา ต้องเข้าใจ เราจะไปหวังผลชีวิต บีบคั้นให้มันเป็นอย่างที่เราต้องการ 100% ไม่ได้ เหมือนกับชาวนา ที่ทำนา แล้ว เห็นผล อดีตก็ทำมาดีข้าวก็ดีปัจจุบันก็สมบูรณ์แต่ ความหวังความฝันในอนาคต คือจะต้องได้เกี่ยวข้าวได้ข้าวเต็มที่แล้วนะ แต่พระบรมศาสดาก็เสด็จไปเป็นเพื่อนปลอบใจว่า มันไม่แน่หรอก ไม่มีอะไรแน่นอนหรอก โอ้ยสมณะ มันจะไม่แน่นอนได้ยังไง นะ พรุ่งนี้เราก็จะเกี่ยวแล้วนะนี่คือความฝังคือ มันจะประสบความสำเร็จอยู่มาลมมาลอย แต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นกับชีวิต ของชาวนาผู้นั้น พอตกกลางคืนมาไฟป่า ไฟไหม้ข้าวทุ่งข้าวเสียหายหมด จึงทำให้เกิดทุกข์ เกิดความหมดหวังเกิดความสิ้นหวัง หวัง เห็นจอจอละมาล่อ นั่นแหละ พอความสิ้นหวังความปรารถนาหวัง ไม่ได้ดังหวังก็เกิดความทุกข์ แต่พอนึกถึงคำตรัสของพระผู้มีพระเจ้าว่ามันไม่แน่นอน มันไม่เที่ยง ก็มีเพื่อนแท้เรา นะ ยังเป็นบุคคลที่เข้าใจน่าศึกษา เราลองมาดูชีวิตของเรา ที่เราเคยคาดหวังอะไร เคยสมหวัง เคยผิดหวัง เคยได้ดังใจไม่ได้ดังใจมาก็ไม่ใช่น้อย เพราะนั้น อดีตกับอนาคต มันก็เป็นภาระของจิตใจไม่ใช่น้อย ปัจจุบัน ก็เป็นภาระของจิตใจไม่ใช่น้อย แต่ผู้มีสติปัญญาเป็นสัมมาทิฏฐิ จึงอาศัยอดีตอนาคต แล้วก็มากำหนดปัจจุบัน ฝึกจิตฝึกใจให้เข้มแข็งในปัจจุบันเรียกว่าสมาหิโต มีความ อาถรรพ์สักโก มีความเข้มแข็ง นะ ในความคิดในวิถีชีวิตนะ ก็เลยเป็นผู้รู้ คือ รู้อดีตแล้วก็ตื่นออกมาจากอดีต รู้อนาคต ก็ตื่นออกมาจากอนาคต และอนาคตยังมาไม่ถึงตื่นออกมาได้อย่างไร ตื่นออกมาจากความคิดของเรา ที่ว่าเราอย่าเพ้อฝัน จนเป็นทุกข์นะคือให้เราตื่นออกมาซะ ตื่นออกมาจากอนาคตซะ แล้วก็ มีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมในปัจจุบัน เมื่อเห็นปัจจุบันชัดเจนแล้วก็ตื่นออกมาซะ เมื่อเราออกจากอดีต ออกจากอนาคตออกจากปัจจุบันได้ ความคิดที่เป็นอิสระภาพจากอดีตที่จองจำความคิดที่เป็นอิสรภาพจากอนาคตที่ครอบงำความคิดที่ถูก กักขังหน่วงเหนี่ยวไว้ในปัจจุบัน ก็ รู้แล้วก็ตื่นออกมา จึงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเบิกบานได้เพราะ มีอิสรภาพไม่ถูกทิ่มแทง ไม่ถูกจองจำด้วยอดีต ที่ขมขื่น ไม่ถูกจองจำด้วยอดีตที่หวานชื่น ไม่ถูกจองจำ อดีตที่สมหวัง ผิดหวังพลัดพรากพบเจอ มันก็ รู้ให้เตะให้รอบ แล้วก็ตื่นออกมาด้วยเป็นสัมมาทิฏฐิ ตื่นออกมาจาก อนาคต ที่คาดไว้ สมหวัง ไม่สมหวัง วิสมาลายอย่างไรหรือเลวร้ายอย่างไร มันก็เป็นความปรุงแต่งของจิตเราเราก็มีสติรู้ทันแล้วก็ตื่นออกมาจากอนาคตที่เพ้อฝันนั้นซะ จะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงจะเป็นเช่นไรมันก็เป็นเช่นนั้นเอง แล้วตื่นออกมาจากปัจจุบัน ที่มีผัสสะผัสโสโหติอวิเค โปโหติอิเมธัมมากุศล มันจะทำอะไรก็ตามในปัจจุบันที่เราเป็นอยู่ ไม่ว่าจะอยู่ กับความผิดหวังจะอยู่ในความสมหวัง จะอยู่ในความคาดหวังใดๆในปัจจุบันมันจะสมบูรณ์แบบอย่างไรก็ตาม มันก็จะเคลื่อนไปเป็นอดีต มันก็จะเคลื่อนไปเป็นอนาคต เพราะฉะนั้นเราตื่นออกมามีสติสัมปชัญญะ รู้ว่างว่างเบาเย็นสบายความอิสรภาพทางวิญญาณ ก็เกิดขึ้นด้วยการ ปลดเปลื้องเครื่องพันธนาการจิตวิญญาณของเรา ด้วยสติปัญญาของเรา ด้วยความรู้ความสามารถของเรา ที่ สยามภูก็คือเป็นผู้ต้องรู้เองรู้ในใจของเราเอง สยามภูญาณที่พระบรมศาสดาพระองค์ก็รู้ในพระหฤทัยของพระองค์เองว่าพระองค์ไม่ทุกข์เพราะพระองค์เป็นผู้ชนะสามโลก คือโลกที่ผ่านมาก็ไม่ปล่อยให้มาครอบงำโลกที่ยังมาไม่ถึงคืออนาคตจะรู้ชัดอย่างไรก็ไม่ปล่อยให้มาครอบงำจิตใจให้เป็นทุกข์ได้ ตื่นมาจากปัจจุบัน ที่เป็นอยู่อย่างไรก็ตามถ้ามีสติรู้วางว่างเบาเย็นสบายก็จะเกิดอิสรภาพทางจิตวิญญาณให้กับตนเอง ไม่เป็นผู้ กักขังหน่วงเหนี่ยวตัวเองด้วยความคิดของตัวเองที่หมกมุ่นในอดีต ที่หมกมุ่นในอนาคต ที่หมกมุ่นในปัจจุบัน รู้อดีตขีดอนาคตและก็กำหนดปัจจุบันรู้วางว่างเบาเย็นสบาย เพราะฉะนั้นวันวิสาขบูชา จึงเป็นวันที่พระองค์ตรัสรู้ วิธีคิดเรียกว่าสัมมาทิฏฐิสมาทานาสัพพทุกขอปัจจคุง พระองค์รู้วิธีคิด แล้วก็ ดำริออก ประพฤติปฏิบัติ ตามมรรคมีองค์8ตามอริยสัจสี่ ที่พระองค์ได้ตรัสรู้จะได้เห็นว่าการเป็นบุคคล ที่สมควร ที่เป็น อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกนิโยนั้นเป็นอย่างไร ยิ่งเราประพฤติปฏิบัติอย่างไรก็ตาม ถ้าเราสามารถเข้าถึงธรรมสามารถกราบตัวเองได้เห็นคุณค่าของตัวเอง ไม่ซ้ำเติมไม่ให้ร้ายด้วยอดีตไม่ให้ร้ายด้วยปัจจุบันไม่ให้ร้ายด้วยอนาคต ไม่ถูกทิ่มแทงด้วยอดีตไม่ถูกทิ่มแทงด้วยอนาคตไม่ถูกทิ่มแทงด้วยปัจจุบัน เราก็จะเป็นผู้ที่ก้าวออกมาจากทุกข์ทั้งปวงได้เพราะฉะนั้นในวันนี้ ในเทศกาล วิสาขบูชา เป็นวันสำคัญสำหรับเรา บุคคลผู้ปรารถนาที่จะพ้นทุกข์ผู้ปรารถนาที่จะเป็นอิสรภาพ จากความทุกข์ทั้งปวงที่เกิดมาจากความคิด ก็ให้เราใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ด้วยมีสติสัมปชัญญะรู้วางว่าง เบาเย็นสบายด้วยกันทุกรูปทุกนามทุกตัวตนทุกคนทุกท่านเทอญ